วันเกิดแม่ วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ที่ร้านสวนชะรอม บางใหญ่นนทบุรี วันเกิดพี่นุชพี่หมู ตุ้ยภาษาอังกฤษ
ลงไม่ได้นะติดเลน
มากัน20
แล้ว
21 คน
อ๋อ หมูอยากใครอยากใคร
หมูอยากได้ตำแหน่งอะดิ
ไม่นี่ไงต้องอันนี้ก่อน
หนึ่งสอง
หลานผม
อะไรยะ
ของขวัญวันเกิดแล้วเนี่ย
ยังไม่เข้าไปเอา
ที่สวนชะรอม บางใหญ่ ร้านอาหารในสวน ขับรถมา 70 โล
กินเลย หมดอยู่บ้าน
สวนชะลอมวันที่ 5 พฤษภาคม 2568
เอาไป
อุตส่าห์บินมาจากอังกฤษ
เราต้องเปลี่ยนแล้ว
วันเกิดแม่ วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ที่ร้านสวนชะรอม บางใหญ่นนทบุรี วันเกิดพี่นุชพี่หมู ตุ้ยภาษาอังกฤษ มากัน 21 คน
ทีละบ้านเด็ก
21 คน
อ๋อ หมูอยากใครอยากใคร
หมูอยากได้ตำแหน่งอะดิ
ไม่นี่ไงต้องอันนี้ก่อน
หนึ่งสอง ได้ปะพี่บัง
ได้ เดี๋ยวให้ช่างเขาดู
นี่ช่างมาซ่อมแล้ว <laughs> ช่างกำลังซ่อม MU-X ใช้มา6 ปี สองทุ่ม 55 นาที หลานบางแอนเป็นช่าง กำลังถอด เกียร์ หลานแท้ๆเลยเหรอ
หลานก็ลูกกี่มัด
เหรอ
อืม ลูก
จิมัดนี่ก็
สมอะไรวะ สมศักดิ์เบงกาโต
ลูกสมศักดิ์เกียงกระโต
ใช่
เป็นช่างซ่อมรถ
เป็นช่างซ่อมรถเขาอยู่อู่วอลโว่
โอ้ วันที่3เฮ้ยวันที่5แล้ว 5 พฤษภาคม 2568 ว2กำลังรื้อ มันอยู่ที่ N อย่างเดียวมันไม่ยอมเปลี่ยน โยกเกียร์แล้วมันก็ไม่เปลี่ยน ดับเครื่องติดใหม่มันก็ไม่เปลี่ยน